อับอายไปทั้งโลก สื่อจีนลงข่าวอะท่านผู้ชม นายกอุ๊งอิ๊งโดนคอลเซ็นเตอร์หลอก แล้วอย่างนี้จะมาดูแลนักท่องเที่ยวจีนได้ยังไง <laughs> ก็ไม่น่านะ ก็ไม่น่าเลยนู่นนายกอุ๊งอิ๊งนะครับ โดนหลอกก็น่าจะ ไม่น่าจะเอาออกมาประจานตัวเองอะนะ ก็เก็บไว้เงียบๆไม่ต้องไปเล่าให้ใครฟังก็ได้ โอ้ นะ นะท่านผู้ชม แต่เธอน่าจะฉลาดหน่อยนะ เธอน่าจะฉลาดว่าเฮ้ยฉันโดนหลอกเธอก็ไม่น่าจะไปเล่าให้ใครฟังหรอกเธอก็เก็บเงียบๆไปคนเดียว เดี๋ยวมันจะเสียภาพลักษณ์มาเพราะว่าลืมไปตัวเองว่าเป็นนายกประเทศไทย เดี๋ยวมันจะมีผลเสีย แต่นี่ไม่ฮะอ๋อ วันก่อนนะคะเล่าเป็นตุเป็นตะเลยท่านผู้ชมเล่าอ๋อวันก่อนนะคะอิงนะคะเกือบโดนหลอกนะคะ ก็มีแอปพวกคอลเซ็นเตอร์นะคะใช้ AI โทรมานะคะโอ้ยฉันตอนแรกก็ฉันเกือบเชื่อนะคะดิฉันตอนแรกนะคะโอ้แต่พอเอาไปเอามาเอ๊ะมันไม่ใช่นี่หว่าไม่ใช่ก็เลยให้ตัดสายทิ้งไปค่ะก็เลยให้ คนอื่นคุยกันต่อ <laughs> โอ้โหนะท่านผู้ชมเล่ากันแบบโอ้ยอย่างกับเล่าโม้อวดให้เพื่อนฟังลืมไปตัวเองหรือลืมไปหรือเปล่าว่าตัวเองเป็นนายก มันจะเสียภาพลักษณ์ขนาดไหนไม่คิดหน้าไม่คิดหลังไม่คิดอะไรเลยอะนะ นึกว่าเล่าให้เพื่อนฟัง นะ ใสซื่อบริสุทธิ์ นี่แหละครับถ้าเกิดว่าโดนหลอกขึ้นมาแล้วมึงเอ้ย นะมันไม่ใช่แค่เธอโดนหลอกไงมันคือภาพลักษณ์ประเทศไทยว่าโดนหลอกไปด้วยไง ขนาดนายกยังโดนอย่างเงี้ยแล้วประชาชนก็จะเหลืออะไร ใช่ไหมนี่นักท่องเที่ยวจีนตอนนี้ก็ ระแวงประเทศไทยไปหมดนะมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกอะไรนะหลอกดาราจีนอะไรไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์เห็นไหมที่ไปโกนหัว ชิงชิ่งอะไรชื่ออะไรชิงชิ่งเฉินเชินอะไรสักอย่างเนี่ย นะ นะครับนักท่องเที่ยวจีนก็ยิ่งผวาอยู่มาประเทศไทยแล้วมาโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกไปให้ไปเป็นคอลเซ็นเตอร์อยู่ประเทศ พม่าอยู่ประเทศกัมพูชาเงี้ย โดนลักพาตัวเงี้ย โอ้เขายิ่งกลัวๆอยู่คนจีนน่ะ นะ ตอนนี้ทัวร์จีนก็เริ่มซบเซาแล้วท่านผู้ชมบอกโอ้ไม่ค่อยกล้าไปเลยขนาดนายกยังโดนหลอกแล้วฉันจะเหลืออะไรวะเนี่ย นายกยังปกป้องตัวเองไม่ได้เลยแล้วฉันจะเหลืออะไร นะ โอ้โห นะครับประเทศไทยเราโอ้ยขนาดนายกมันยังหลอกได้คิดดูแล้วกัน นะ มึงเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่แบบว่า